กรณีที่บวชไม่นานล่ะครับ ติดงานราชการ หมายถึงบวชไม่นานก็เป็นการฝึกฝนใจตัวเองนะ มาขัดเกลาจิตใจตัวเองให้มีศีลมีธรรมนะให้รู้ว่าแบบ พอเราบวชเป็นพระแล้ว พระใช้ชีวิตยังไงลำบากยังไงทุกข์ยังไงอย่างเงี้ย ก็เราจะรู้ตรงจุดนี้นะพอเราบวชออกมาเราก็จะมาบอกต่อได้ว่า <coughs> อ๋อการเป็นพระมันไม่ง่ายนะ กินข้าวมื้อเดียวอย่างเงี้ย ออกกำลังกายหนักก็ไม่ได้อย่างเงี้ยต้องปฏิบัติทั้งวันทั้งคืนถ้ามีเรื่องกามขึ้นมาบนหัว เกิดอารมณ์ขึ้นก็ไม่สามารถช่วยตัวเองได้เงี้ยทุกข์นะ <laughs> ใครว่าเป็นพระสบายลองไปบวชดูดิ <laughs> ยิ่งปฏิบัติหนักๆยิ่งรู้นะรู้ซึ้งถึงความทุกข์เลยนะ พวกที่ด่าพระด่าเจ้าคอมเมนต์ทุกวันเนี่ย ก็เป็นพวกไม่เคยบวชอ่ะ <laughs> วิจารณ์ไปทั่วนะ อย่างผมเนี่ยเคารพผู้ทรงศีลนะเพราะว่าท่านมีศีลสูงกว่านะอย่างศีลแปดท่านก็มีศีลสูงกว่าท่านแบบเสียสละตัวเอง จากการครองเรือนอย่างเงี้ยผมก็นับถือนักบวชนะผู้ที่ปฏิบัติธรรมอยู่วัด ก็ <laughs> ไม่คิดแต่ว่า ผู้มีศีลมีธรรมนะ <laughs> เราถือแค่ศีลห้าไง แล้วท่านแบบอยู่ในวัดอย่างเงี้ย ก็ดูแลศาสนาเป็นตัวอย่างที่ดีอะไรประมาณเนี้ยแต่พระไม่ดีก็อีกเรื่องนึงผมก็ไม่วิจารณ์นะ ก็แล้วแต่เขาอะกรรมของเขานะ ถ้าเขาทำไม่ดี แต่ถ้าเราแบบได้เรียนรู้ได้ศึกษาการปฏิบัติการบวชมาแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจนะ ก็ประมาณนี้นะ